ครับ สวัสดีครับ พบกันครับกับ เอส เอส ซี service ดอท ดี ไอ วาย ช่องแห่งการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาคุยกัน แล้วก็มาศึกษาบอร์ดอีกตัวหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นบอร์ดที่ยังไม่นานมากนะครับ น่าจะสักต้นปีที่แล้ว อันนี้เป็นบอร์ดของคอยล์เย็นยี่ห้อ Turbo Cool นะครับที่ผมเอาบอร์ดตัวเนี้ยมาให้ศึกษาเนี่ย ก็เพราะว่าการจัดวงจรของภาคจ่ายไฟของบอร์ดตัวนี้เนี่ย เป็นอะไรที่เป็นพื้นฐานมากๆนะครับ คือถ้าเกิดท่านลองศึกษาเกี่ยวกับการซ่อมบอร์ดเนี่ยมาตั้งแต่ต้นๆเนี่ย เราจะเห็นการจัดวงจรภาคจ่ายไฟนะครับ เบื้องต้น ซึ่งบอร์ดตัวนี้ก็จัดวงจรแบบนั้นที่เราได้เคยศึกษาไป เราลองมาดูดีกว่าว่าการจัดวงจรของเขาเนี่ย มันน่าศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจได้ง่ายขนาดไหนนะครับ จากนั้นเมื่อเราศึกษาเกี่ยวกับเรื่องภาคจ่ายไฟของบอร์ดตัวนี้ไปแล้วเนี่ย เราก็จะมาวัดไฟนะครับ เกี่ยวกับเรื่องไฟที่จ่ายให้กับมอเตอร์คอยล์เย็น ซึ่งเป็นมอเตอร์ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เราจะได้รู้ว่าไฟที่มาจ่าย แล้วก็การควบคุมความเร็วของมอเตอร์เนี่ยทำได้อย่างไรนะครับ อย่างที่เคยบอกไปเมื่อในคลิปของพื้นฐานซ่อมบอร์ดตอนที่ สิบเอ็ด เรามาลองดูกันนะครับครับก็มาถึงการไล่ไฟนะครับ เราจะเริ่มต้นที่ไฟเข้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เข้าสู่แผงของบอร์ดแอร์นะ เมื่อเราดึงบอร์ดแอร์ออกมาจากกล่อง control นะครับ กล่องเราก็จะเห็นอย่างแรกเลยที่เราเห็นนั่นก็คือ รีเลย์แมกเนติกนะครับ เราจะเห็นว่ารีเลย์-แมกเนติกเนี่ยจะมีอยู่สองขั้ว นะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เส้น Line เน้นนะครับว่าเส้น Line สีน้ำตาล จะเข้าที่หัวของรีเลย์จุดหนึ่ง ส่วน ส่วนอีกจุดหนึ่งก็จะออกจากรีเลย์นะครับ ไปที่คอยล์ร้อนเมื่อแผงสั่งงานนะครับ สำหรับไฟอีกเส้นหนึ่งซึ่งเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เส้น neutral ก็คือเส้นสีน้ำเงิน นะครับก็จะเสียบอยู่กับ บอร์ดซึ่งจะมีหางปลาเนี่ย มารับ นะ เพราะฉะนั้นคุณจะสังเกตเห็นเลยว่า บอร์ดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบอร์ดของยี่ห้ออะไรนะครับเป็นแอร์แบบธรรมดานะ คุณก็จะเห็นในลักษณะนี้แทบจะ ทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นจุดแรกที่เราได้แล้วก็คือไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ซึ่งจะเข้าสู่แผง แต่ตอนนี้ เราก็ต้องมาดูก่อนนะครับว่าเข้าสู่แผงเข้าวงจรภาคจ่ายไฟเนี่ย ในลักษณะ ไหนนะครับซึ่งมีอยู่ สองถึงสาม ลักษณะ ที่เราจะอธิบายให้ฟังนะครับ เราก็มาไล่เรียงกันเลยนะครับว่าลักษณะของภาคจ่ายไฟที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยมีลักษณะไหนบ้างครับอย่างแรกนะฮะ ก็คือ ภาคจ่ายไฟที่ใช้หม้อแปลงลดแรงดัน นะครับ ในปัจจุบันนี้ยังมีใช้อยู่ แบบที่สอง ก็คือการใช้วงจร Switching Power Supply ซึ่งก็ยังมีหม้อแปลงอยู่แต่ว่าตัวเล็กกว่าเดิมนะครับ และ แบบที่สามลักษณะที่สาม ซึ่งเราจะเห็นบ่อยนะครับในเครื่องซักผ้าแต่ในบอร์ดแอร์หรือบอร์ดตู้เย็นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะพบเห็นกันได้บ้างหรือเปล่า นั่นก็คือแบบที่ไม่มีหม้อแปลงเลยแต่ว่าใช้ ไอ ซี นะครับ ไอ ซี สำเร็จรูปที่เราเคยพูดไปแล้วนะฮะ นั่นก็คือ ไอ ซี ตระกูล บี พี นะครับ นะลองหาดูได้จากคลิปเก่าๆในลักษณะการทำงานการจัดวงจรของเขา ซึ่งการจัดภาคจ่ายไฟแบบนี้ ไม่มีหม้อแปลงนะครับนะฮะ ก็มีอยู่สามลักษณะที่เราได้บอกไป นะ แต่ว่าในเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้และเอามาให้ดูแล้วก็มาย้ำคิดย้ำวัดย้ำทำเนี่ย เป็นบอร์ดที่จัดไฟของภาคจ่ายไฟเนี่ยโดยใช้หม้อแปลงลดแรงดัน จัดอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าวงจร ที่จัดภาคจ่ายไฟแบบเนี้ย เป็นอะไรที่เข้าใจได้ง่ายแล้วก็เป็นพื้นฐานสุดๆเลยนะฮะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าไฟเข้า สองร้อยยี่สิบ มาแล้วเนี่ย จะไปเข้าที่จุดไหนจากบอร์ดตัวอย่างที่เราเอามาให้ดูนะครับ ครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราก็จะมาถอดเอาแผงออกมาข้างนอกกันก่อนนะครับ ครับเมื่อถอดบอร์ดออกมาดูแล้วนะครับเราก็มาดูกันว่าไฟ สองร้อยยี่สิบ เนี่ยเข้าตรงไหนกันครับ อย่างแรกเลย คุณจะเห็นว่าที่ รีเลย์ Magnetic Contactor ที่เราบอกไปเมื่อกี้จะมีไฟเส้น Line มาเข้าที่ขาของ รีเลย์ Magnetic ข้างหนึ่งซึ่งก็คือจุดนี้นะครับ ไฟเส้น neutral ก็จะเข้าที่จุดนี้นะครับสองจุดนี้คือจุดเดียวกัน นั่นคือ neutral นะครับเพราะฉะนั้น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ Line เข้าที่ขารีเลย์ N เข้าที่ บอร์ดนะครับที่เขาเขียนไว้ว่า neutral นะครับ ลองมาดูข้างใต้ปิ้นนะฮะ ข้างใต้ปิ้นคุณจะเห็นนะครับว่า อันนี้คือส่วนนี้นะครับ คือรีเลย์นะครับเอ่อรีเลย์ contactor นะครับชุดบน เป็นชุดขดลวด ชุดล่าง เป็นชุดหน้า contact นะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์จะเข้าที่จุดนี้ นะครับหรือถ้าเราดูจริงๆก็คือ เข้าตรงนี้ ใกล้ไปนะครับ เข้าจุดนี้ สองร้อยยี่สิบ นั่นก็คือ จุดนี้นะครับ ไฟเข้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับเส้น Line เข้าที่ตรงนี้ ส่วน neutral จะเข้าที่ตรงนี้ ถ้าเราเห็นเมื่อกี้นะครับ neutral สายสีน้ำเงิน Line สายสีน้ำตาลอ่ะดูตำแหน่ง neutral เห็นไหมครับ นะครับดูชัดๆนะครับ เพราะฉะนั้น เราได้ไฟแล้ว สองร้อยยี่สิบ โวลต์ นะครับ แต่ มีแต่ครับ ไฟยังไม่ได้เข้าที่วงจร เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราบอกไปว่า วงจรภาคจ่ายไฟของบอร์ดตัวนี้ ใช้หม้อแปลงลดแรงดันนะครับ เพราะฉะนั้นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เมื่อผ่านวงจร Line Filter นะครับ เห็นไหมครับ ไฟไลน์เข้ามา ผ่านฟิวส์ ผ่านวงจร Line Filter เช่นเดียวกัน neutral เข้ามานะครับ ผ่านวงจร Line Filter เหมือนกัน นะครับ แล้วก็จะมารออยู่ที่จุดนี้ จุดนี้จะมีไฟ สองร้อยยี่สิบ มารออยู่นะครับ ซึ่งเจ้าหม้อแปลงเนี่ยก็จะมาเสียบที่จุดนี้ ถ้าดูที่ด้านบนบอร์ดนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ก็คือจุดนี้ เห็นชัดเจนนะครับ พอเข้าหม้อแปลงแล้วเนี่ยก็จะออกมาไฟนะครับ หม้อแปลงลดแรงดันพอออกมาแล้วก็จะมาออกที่จุดนี้ เพราะฉะนั้นที่ตัวหม้อแปลงเรามาดูกัน นะครับ ตัวหม้อแปลง ให้เห็นชัดๆนะครับ หม้อแปลงเนี่ยก็จะมีอยู่ ทางเข้านะครับ กับทางออก อันนี้คือทางเข้าเส้นสีดำทางเข้า ก็จะเสียบเข้าไปที่จุดเมื่อกี้นี้ที่ไฟมารออยู่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ นะครับ เสียบลงไป เมื่อไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้านะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้าหม้อแปลงก็ออกมาทางเส้นสีขาว ซึ่งเป็นซ็อกเก็ตสีแดงโอเคครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้ถ้าเราจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้าไป ก็จะมีไฟเข้าหม้อแปลงแล้วออกมาที่ซ็อกเก็ตสีแดงนะครับ เราก็ต้องหาสายไฟ ที่เราจะนำไฟ สองร้อยยี่สิบ จากภายนอกมาเสียบนะครับ ที่จุด สองจุดก็คือจุดหนึ่งที่ขาของรีเลย์ contactor กับที่ขาของบอร์ดซึ่งเป็น neutral นะครับ ตามที่เราจะเสียบให้ดู นี่คือจุด Line สองร้อยยี่สิบ นะครับ และนี่ก็คือจุด neutral สองร้อย ยี่สิบ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ไฟพร้อมแล้วครับ นะฮะเมื่อเราป้อนไปเบื้องต้น สองร้อยยี่สิบ ผ่านฟิวส์ผ่าน Line Filter เข้าหม้อแปลง ออก ลดแรงดันลงมาเข้าที่ซ็อกเก็ตเป็นไฟเท่าไหร่นั้น เดี๋ยวเราไปวัดดูกันนะครับ ครับ คราวนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับที่จะทำการวัดไฟเบื้องต้น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ที่เข้าสู่แผง นะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยตรงจุดนี้นี่เราก็สามารถที่จะมาวิเคราะห์ได้ว่าถ้าเกิดมีอาการไฟไม่เข้าเลยนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ไม่มีเลย เราก็จะนึกถึง อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือเบรกเกอร์เสียหรือไม่ อย่างที่สองสายไฟขาดในหรือเปล่า หรือฟิวส์ในบอร์ดขาดหรือไม่ นะครับ สองสามอย่างนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะตรวจสอบนะฮะ ถ้าเกิดเกิดอาการไฟไม่เข้าแผงเลยนะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาเตรียมเครื่องมือเครื่องไม้นั่นก็คือ เจ้ามิเตอร์ที่เราจะใช้วัดไฟในวงจรนะครับ ท่านจะมีมิเตอร์แบบเข็มหรือแบบตัวเลขก็ได้เลยครับตามถนัด แต่ว่าถ้าเกิดเป็นมิเตอร์ตัวเลขเนี่ยก็จะได้เปรียบตรงที่การตั้งย่านวัดเนี่ยจะง่ายแล้วก็เป็น auto นะครับ แล้วก็เรื่องของมิเตอร์เข็มเนี่ยก็ต้องควรระวังนะครับ เพราะว่าถ้าตั้งผิดย่านเมื่อไหร่เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นมิเตอร์เข็มก็แนะนำให้ตั้งที่ย่าน สองร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพัน โวลต์ เอ ซี นะครับ แล้วก็ระวังด้วยนะครับเรื่องไฟ พยายามสวมรองเท้ายาง นะครับให้เป็นฉนวนหรือไม่ก็อย่าเอาร่างกายส่วนหนึ่งส่วนใดไปแตะที่บอร์ดถ้าไม่จำเป็น นะฮะ เรามาเริ่มการวัดกันเลย นะครับ จะตั้งมิเตอร์ที่วัดโวลต์นะครับตัวนี้แล้วก็เลือกเป็น ไฟสลับ นะฮะ ลองดูนะครับ ตำแหน่งที่ วัดแรงดันนะครับ ตัวนี้ให้เลือกได้ว่าเป็นไฟสลับหรือไฟตรง โอเคนะครับ ว่าแล้วเราก็มาวัดไฟกัน โดยเริ่มจากการจ่ายไฟให้กับบอร์ดนะฮะ ระวังด้วยนะครับอย่างที่บอก ตอนนี้เราได้จ่าย สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้าแผงแล้ว เรามาวัดที่จุดแรกกันเลยนะครับ นั่นคือจุดที่ ไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้าเป็นจุดแรก คือจุดของ ขั้วของ รีเลย์-แมกเนติกส์นะครับ แล้วก็กล่าวว่ามี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ไหม การวัดก็ระมัดระวังนะครับ เราจะเห็นนะครับว่า มีไฟ สองร้อยสามสิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ จากนั้นก็ไปดูจุด ไฟที่จ่ายเข้ามอเตอร์ ไฟที่จ่ายเข้าหม้อแปลง โทษที เราก็จะเห็นนะครับว่าไฟขาเข้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ มีมานะฮะ จ่ายให้กับบอร์ด เมื่อไฟเข้าหม้อแปลงแล้ว ก็ออกมาจากหม้อแปลงที่จุดซ็อกเก็ตสีแดง นะครับ ไฟออก เรามาดูซิว่าไฟออกมาเนี่ย เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะจิ้มตำแหน่งให้ดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูที่หน้ามิเตอร์กัน ไฟที่ได้ก็คือ สิบสองจุดหก โวลต์ ซึ่งจุดนี้จะเป็นไฟ เอ ซี หรือไฟสลับอยู่นะครับ ครับ และเมื่อเราวัดไฟได้แล้วเมื่อกี้นี้นะครับ ที่จะออกจากหม้อแปลงที่ซ็อกเก็ตสีแดงเนี่ย ได้ สิบสองจุดหก โวลต์ ซึ่งเป็นไฟ เอ ซี เป็นไฟสลับอยู่นะครับ เราก็จะมาไล่ต่อว่าไฟ สิบสองจุดหก นี้ สิบสองจุดหก โวลต์ นี้ ไปที่ไหนต่อนะครับ เรามาดูที่บนบอร์ดกัน เราจะดูจากด้านบนก่อนนะครับ ด้านบนบอร์ด เมื่อไฟออกจากซ็อกเก็ต ได้ สิบสองจุดหก โวลต์ เอ ซี ก็จะผ่านเข้าสู่วงจร Regulate นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านล่างลายวงจร ซึ่งจะมีไดโอด ทำการกรองไฟนะครับ แล้วก็ผ่าน C filter ตัวแรก จะได้ไฟเป็น สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ จากนั้นพอได้ไฟ สิบสอง โวลต์ ดี ซี ที่จุดแรกของ C ตัวนี้แล้วเนี่ย ก็จะเอาไฟ สิบสอง โวลต์ ดี ซี เนี่ยเข้า ไอ ซี นะครับ เจ็ แปดศูนย์ห้า ซึ่งเป็น ไอ ซี Regulate นะครับ ไฟเข้า สิบสอง โวลต์ ออก ห้า โวลต์ โดยการ ใช้ C filter ตัวนี้ ฟิลเตอร์ หรือกรองไฟอีกทีหนึ่ง ได้ไฟจุดที่สองก็คือ ห้า โวลต์ ที่จุดนี้นะครับ ตรงนี้ สิบสอง โวลต์ ตรงนี้ ห้า โวลต์ เพื่อที่จะเอาไปเลี้ยงวงจรในบอร์ดนะครับ เรามาดูที่ใต้พินกัน นะครับ เราจะเห็นว่าที่ที่ลายวงจรหรือด้านใต้ลายวงจรทองแดงเนี่ย จุดนี้ก็คือจุดที่ไฟ สิบสอง โวลต์ เอ ซี ออกนะครับ ก็จะเข้าสู่ไดโอด นะครับ ชุดไดโอดบิด นะครับ เรียงกระแส ผ่าน C filter ตัวแรกนะครับ ตรงนี้ ก็จะได้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ จากนั้นก็จะเข้า ไอ ซี Regulate เจ็ดแปดศูนย์ห้า ที่บอกนะครับ เข้า สิบสอง โวลต์ ออก ห้า โวลต์ ที่ C filter ไฟจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นแล้วว่าเราจะได้ไฟไปเลี้ยงบอร์ด นะครับ ทั้งวงจรในขั้นต้น เดี๋ยวเรามาวัดไฟกันนะครับ สำหรับการวัดไฟที่จุดนี้ มิเตอร์ตั้งไปที่ตำแหน่ง ย่านวัดไฟ ดี ซี หรือไฟตรงนะครับ เราก็มาวัดไฟกันเลยนะครับ การวัดไฟ ดี ซี คุณต้องคำนึงถึงขั้วด้วยนะครับ บวกเป็นบวก ลบเป็นลบนะครับ สำหรับจุดก่อนเข้า ก็จะเป็นไฟ เอ ซี นะครับ ค่าไฟที่เข้า ดูนะครับ ครับจุดแรกที่เราจะวัดนะครับ ไฟที่เข้ามาแปลง แล้วก็ออกมาที่ ไดโอดก่อนทางเข้าไดโอดนะครับ เราจะเห็นว่า เราจะได้ไฟ สิบสอง โวลต์ เอ ซี นะครับ และเมื่อ ผ่านไดโอดบิดไปแล้วเนี่ย ฟิลเตอร์ นะครับ เข้ามาที่ สี่ ตัวแรกนะครับ จุดนี้ อันนี้ต้องวัดให้ตรงขั้วนะครับ บวกเป็นบวก ลบเป็นลบนะฮะ จุดนี้จะได้ไฟ สิบห้า โวลต์นะครับ จากจุดนี้ไฟ สิบห้า โวลต์ ดี ซี นะครับ ไฟ สิบห้า โวลต์ ดี ซี นะครับ เมื่อผ่านไดโอด Rectifier มาแล้วเนี่ย ก็จะได้ไฟที่เป็นไฟ ดี ซี สิบห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ไปเข้า ไอ ซี Regulate เจ็ดแปดศูนย์ห้า นะครับ ออกมา ก็จะได้ไฟจุดที่สอง ซึ่งผ่าน C Filter อีกตัวหนึ่ง ก็คือได้ไฟ ได้ไฟ ห้า โวลต์ ดี ซี นะครับ เป็นจุดที่สองนะครับ จุดแรกจะได้ไฟ สิบห้า โวลต์นะครับ จุดแรกจะได้ไฟ สิบห้า โวลต์ จุดที่สองจะได้ไฟ ห้า โวลต์นะครับ เราก็จะเห็นว่านะครับ จุดนี้ก็ได้ไฟ ห้า โวลต์ ดี ซี เราก็จะเห็นว่าภาคจ่ายไฟทำงานได้สมบูรณ์ นั่นก็คือมีไฟทั้งสองจุดนะครับ สิบห้า โวลต์ กับ ห้า โวลต์ ดี ซี